E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ปิดท้ายกันที่มูเตลูนะคะ บางทีนึกอะไรไม่ออก ไปขอพรจ้ะ ถูกปะเขาบอกให้เราไปขอพรไหมพี่กวง
ใช่ครับ
อย่าไปบน มีคนเขาบอกนะว่าจริง
ให้ขอเฉย
ๆแล้วให้ขอดีกว่า อย่าไปบนเลยบนบนมันเหมือนการติดสินบนอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่รู้ว่าแต่ละที่แต่ละคนเขาเป็นยังไงอะเนาะ
ๆ ใช่
ต้องถามมดดำ
อา นั่นเป็นผู้เชี่ยวชาญ
อ่าต้องถามมดดำคิดว่านะต้องถามมดดำน่าจะรู้ว่า
ใช่ครับ
เอาจุดไหนไปยังไง
อืม
ตรงไหนที่น่าไปอะไรเงี้ยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เขาเขาตัวตัวตึงอยู่แล้วคนนั้นอะเรื่องนี้อะนะต้องปล่อยเขาไป
อืม
ต้องให้ให้ท่าน
ใช่
ทางเราต้องตามเงี้ยเหรอนะคะ ก็เรียกได้ว่ามูเตลูก็เป็นอีกเพลงที่น่ารักดีนะคะพอได้ยินก่อนหน้านั้นเราเริ่มต้นกับอันดับที่ สิบเก้า นะคะข้อความรูปยิ้มแล้วมาต่อที่พราว แล้วก็ Magic Moment ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้ดู Magic ไหมพี่กวง
แปลก ๆ อะ
มันจะ Magic วะ จะตกก็ไม่ตก
จะฝุ่นก็ไม่ฝุ่น จะฝนก็ไม่ฝน อะไรก็ไม่รู้
อะไรก็ไม่รู้เทพสามฤดูแล้วเนี่ยบอกเลยนะคะ
อืม ครับ
แต่เมื่อกี้เราพูดคุยกันนิดนึงจำได้ไหมคะ ที่เราพูดว่าตอนนี้บางคนอาจจะเตรียมตัวเดินทางไปเที่ยวไหน แล้วพอดีเจอคุณเชอสารเขาทวีตเอาไว้นะเขาเป็นคนที่สนใจเรื่องการบินถูกไหมคะเพราะฉะนั้นข้อมูลอะไรพวกนี้เขาจะเยอะแล้วก็เร็วนะคะเขาบอกว่าคนไทยไปเที่ยวฮ่องกงไม่ต้องกรอกแบบฟอร์มตมแล้วนะจ๊ะตอนเข้าประเทศเนี่ยปกติอะต่อให้เราไม่เรื่องวีซ่าไม่เกี่ยวแต่การเข้าประเทศมันต้องมีเรื่องของตม
ใช่ ใช่ครับ
arrival card อะนะคะ
ใช่ครับ
เขาบอกว่ามันเป็นมาตรการผ่อนคลายดึงดูดให้การเข้าเมืองสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนอกจากนี้ยังผ่อนคลายมาตรการขอวีซ่าสำหรับหลายประเทศอาเซียนด้วย
อืม
อ่ะมันน่าสนใจเพราะว่าเมื่อก่อนไปฮ่องกงดูเหมือนคนจะไปจะไปกันง่ายแต่ช่วงหลังๆคนก็ดีดตัวไปตรงอื่นเยอะขึ้น
ใช่ๆ ใช่ครับ
ไต้หวันน่ะเดี๋ยวนี้คนไปเท่าไหร่
อืม เยอะมากขึ้น
จีนคนไปเท่าไหร่
ใช่ครับ
ยิ่งจีนที่มันไม่ต้องขอวีซ่าเนี่ย
โอ้โฮ คน
คนไทยไปไปเยอะมากนะ
เยอะมาก ๆ ตอนนี้คนไทยไปจีนเยอะมาก ผมเห็นแทบทุกสัปดาห์จะต้องมีฟีดของเพื่อนคนใดคนหนึ่งไปจีน
คนรู้จัก และหลายคนที่ไปจีนก็จะบอกว่าชอบ
ประทับใจต้องไปอีกเออ
โหประทับใจอะไรอย่างเงี้ย ทันในในส่วนที่ทันสมัยก็ทันสมัยในส่วนที่
ธรรมชาติก็โอ้โฮเสียเหลือเกิน
ไปธรรมชาติก็ยังอยู่
อืม
รุ่นพี่แบบถ่ายรูปไปให้ดูนี่มันยังกับภาพวาด
ใช่ แล้วน้ำที่เขาใสอะมันเหมือนกระจ้กเลยเนาะ
อู แต่เขาบอกว่าไอ้อ้อมแกจะต้องนั่งรถไปอย่างนี้ก่อนนะไอ้น้องไหวไหม
อืม อืม
ไอ้มันก็น่าไหวมันดูอากาศดีแล้วมันแบบ
ใช่
เฮ้ยอ่ะมันแบบ
อืม
เขายังเก็บอะไรบางอย่างเอาไว้อยู่
ถูกต้อง
ก็เขาบอกว่าเนี่ยน้องๆเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้ดูห
ๆ อืม
ันไปอีกทีมีรูปคนขี่ม้าอยู่บนถนนเดินขี่ม้ากระดุกกระดุกอยู่
คลาสสิกสุดๆมันย้อนแย้งมากนะอืม
คือแบบในขณะที่มีรถแต่เขาก็เขาใช้เออมันก็แบบดีจังอ่ะมันก็ประทับใจกันคนละแบบเราก็เป็นประเทศที่เป็นหมุดหมายของประเทศอื่นๆที่เขาจะมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็พึงทำหน้าที่ของเราให้ดีตั้งแต่ด่านหน้าเลยอะ
อืม ใช่ครับ
airport รถโดยสาร
อืม
และกระทั่งตัวเราเองที่เป็นประชาชนตรงนั้นอะไรที่พอช่วยกันได้ก็ทำ
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
น้อยที่สุดทำดีไม่ได้อย่าทำเลวใส่กัน
ใช่
ไม่ว่ากับใครเลยก็แล้วกันนะคะสี่โมงเย็นกับอีกยี่สิบสี่นาทีถ้าเราก็จะต้องพูดเรื่องข่าวความเคลื่อนไหวสักนิดหนึ่งเพราะว่ามัน <coughs> ไอเลยมันเยอะเกิน
<chuckles>
คือมันมีตั้งแต่พักหนึ่งแล้วล่ะ
ครับ
ช่องวันเขาก็โพสต์ไว้นะคะเกี่ยวกับเรื่องเมื่อวานนี้มันมีหมายจับใช่ไหมคะ
อือฮึ ใช่ครับ
ส่วนวันนี้ก็เลยจะเป็นภาพของการคุมตัว
อือฮึ
สิบเจ็ด บอสนะคะของ The Icon Group
อืม
ไปขออำนาจศาลเพื่อฝากขังนะคะก็เขาบอกว่าเหลือแต่บอสพอลเนี่ยแหละที่ยังสอบปากคำไม่เสร็จเพราะฉะนั้นก็จะมีภาพของฝั่งที่เป็นนักแสดงอยู่จำนวนหนึ่งขึ้นรถไป
ครับ ครับ อือฮึ ครับ
และแต่ภาพอื่นเนี่ยยังไม่เห็นคนอื่นๆนะ
อือฮึ
ว่าว่าเป็นยังไงถูกไหมพี่กวง
ใช่ใช่ครับ
ก็ติดตามกันต่อไปว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะคุณผู้ฟังการลงทุนของบางคนหรือการค้าขายของบางคนอาจจะหยุดชะงักก็ก็ก็เข้าใจได้ว่ามันพอมันเกิดสิ่งเนี้ยคนที่ไม่เกี่ยวข้องมันก็ต้องเกี่ยวข้องไปโดยโดยปริยายก็หวังใจว่าจะมีการถอดบทเรียนจากสิ่งสิ่งนี้เพื่อป้องกันอันนี้ป้องกันผู้บริโภคนะคะป้องกันการเสียหายไม่ใช่ถอดบทเรียนเพื่อป้องกันสมมุติใครสักคนคิดจะทำสิ่งนี้และใช้ความเจ้าเล่ห์แล้วเอากฎหมายมาคลุมอันเนี้ยมันจะได้ทำให้เคลียร์ป่ะพี่กวง
ใช่ครับ
อันนี้เราหมายถึงว่าคนที่คิดจะทำใหม่อ่ะถูกไหมความความฉลาดอ่ะพอมันไปอยู่ในมือคนที่มีอำนาจและนิสัยไม่ดีความฉลาดนั้นบางทีมันก็เป็นพิษนะใช่ป่ะ
ใช่
และจริงๆบางทีคนที่ใช้ตอนแรกเป็นคนดีนะแต่พอมีอำนาจบางทีมันน่าสนใจนะสิ่งที่ทำให้คนเปลี่ยนไปบางทีอำนาจป่ะอำนาจที่มันมีมากขึ้น
จริงครับ
มันอาจจะทำให้สิ่งที่เคยมีในมือที่บริสุทธิ์ใจมันบิดเบี้ยวได้เราก็ว่าไม่ได้ตรงไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้นะแต่หมายถึงว่าเราที่เราว่าไม่ได้คือเราไม่รู้หรอกวันหนึ่งถ้าไอ้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นกับเราอะ
อืม อืม ใช่แล้วเกิดกับเรา อืม
เราจะควบคุมมันได้หรือเปล่าวันนี้เราพูดได้ว่าถ้าเป็นเราเราไม่ทำ
อืม อืม
คำนี้เราพูดกันเสมอแต่เราไม่รู้เลยว่าสถานการณ์ตรงหน้าเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ประคองใจกันไปดีๆถามตัวเองว่าเราทำอะไรอยู่นะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะไม่ใช่กับอะไรนะทุกคนที่กำลังแบบเผชิญกับบางทีหัวของเราอ่ะมันมีซ้ายพูดอย่างขวาพูดอย่างเชียร์กันเองตีกันเองเอาไงดีวะเราไม่ทำคนนี้ก็ทำทำไปเลยนะอย่างเงี้ยเนอะป่ะมีสองเสียงป่ะพี่กงว่า
ถูก
บางทีมันมีนะ
อืม
เอาไงดีวะเออขับขับเหมือนเวลาจะฝ่าไฟแดงอ่ะ
อืม
คนนั้นคันนั้นก็ไป
อืม
อีกใจก็บอกว่าไม่ได้นี่มีกฎหมาย
เฮ้ย ถนนมันโล่งนะ
เอออย่างเงี้ยคุยเองเหมือนเหมือนในใจเราเถียงกันเองอ่ะอย่างเงี้ยบางทีมันเรื่องเล็กๆอะค่ะคุณผู้ฟังก็ค่อยๆดูแลจิตใจตัวเองกันไปนะคะและถ้าติดตามข่าวแล้วเครียดพักมาฟังอังคารคลุมโปงนี่
อืม
อังคารคลุมโปง
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยง พันท้ายอร่อย คำไหนคำนั้น ออสเทค อาหารสุนัขและแมว น้องหมาก็รัก น้องแมวก็ love มันฝรั่งแท้ทอดกรอบ เล ที่หนึ่งในใจ เท่านั้นเล และเริ่มเจ็บคอ <coughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus
เจอกันทุกวันอังคารค่ะกับอังคารคลุมโปงนะคะกับทีมงานคุณภาพดีเจของเราและแขกรับเชิญคุณภาพอังคารที่จะถึงนี้พี่แจ็คเดอะโกสนะคะกับเผ็ดเต็มขวดซิดเต็มคำน้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยงตราพันท้ายนรสิงห์อร่อยครบรสจบในขวดเดียวออสเซกอัลตราอาหารเปียกซองทูน่าเนื้อขาวคุณภาพเกรดคนรับประทานเนื้อนุ่มหอมโดนใจเหนียวนึกถึงออสเทคเลจะกินขนมทีไรต้องเลเท่านั้นเพราะเป็นมันฝรั่งแท้กรอบอร่อยเต็มรสชาติที่หนึ่งในใจเท่านั้นเล อย่าปล่อยให้ชีวิตสะดุดถ้าเริ่มเจ็บ <coughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus สเปรย์บรรเทาอาการเจ็บคอค่ะ
อังคารคลุมโปง X